สวัสดีทุกท่าน เราก็มาทำตีแบบนะพี่น้องเอ้ย สลับกันปวดแขนนะทุกท่าน <laughs> ผมตีแขนลอยแล้วเมื่อกี้นี่ เอา นี่ก็ตีแบบนะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนบ้านของลุงศาสตร์เจรีนะทุกท่าน ทำให้มันพอดีกับตัวชายคาบ้านเลยนะ ชายคาบ้านเนี่ย ยื่นหลังคาออกมาเท่าไหร่นะครับ ตัวพื้นตัวนี้ก็ยื่นออกมาเท่านั้นนะ ว่าง่ายๆก็คือเทฟุตบาททีเดียวเลยนะ พิเศษนะ หลังๆนี่เราเทฟุตบาทพร้อมกันเลยกับตัวบ้านนะทุกท่านนะครับ แถมฟุตบาทด้วยพี่น้องเอ้ย ปกตินี่บ้านทั่วไปเขาจะเททีหลังนะครับ หรือว่าบางบ้านงบไม่ถึงก็ไม่ได้เท เหมือนบ้านผมอ่ะทุกท่าน โอเค เอ้ย ขาเจ้าของเลย <laughs> เหมือนบ้านเขียวก็ยังไม่ได้เทฟุตบาทนะทุกท่าน อันนี้เราเททีเดียวเลย กับตัวพื้นบ้านเลย ล็อกตรงนี้นำ นี่ตอกตรงนี้ นี่แหละ ค้ำไว้ ใครแน่ เมื่อกี้นี่สูงโพด ลอยแขน เอา ทีนี้ก็ล็อก ล็อกไม่ให้มันล้ม เอา เหลือเท่านี้บ่ เอา ล็อกแผ่นละตัวก็พอ เอา แผ่นนี้นะ เอา ดูเป็นเท่านี้ละแบบเฮานะ คือเอียงปันงูเลื้อยซะตัวนี้ <laughs> แบบเฮา คือหนักหนาสาหัสแท้ละ เอาอยู่นี่จักบาท มันเอียง ตอกพอให้มันอยู่นี่ก็โอเคละ เดี๋ยวเราเทปูนเราค่อยดึงออก
ประมาณ 200 ลักได้
โอ้ อยู่นี่เอียง เอาตอกขัดไว้อยู่นี่จักหน่อยนี่ นี่ ขัดไว้นี่ วิกนะ อ่ะ เอา เออ โอเค สวยงาม ทุกท่านเลย เออ เดี๋ยวฝั่งโน้น เราจะ เดี๋ยวลองขุดดินดูก่อน ทุกท่าน ดินมันขุดได้หรือเปล่านี่ เราได้ปรับดินอีกนะพี่น้องเอ้ย เวทขุดง่ายอยู่บ่ล่ะ หรือเอารถไถมาไถ จังยู้ไป ยู้ขี้ไถมันไป ฮะ รถฟอร์ดเข้าบ่ได้ มันเตี้ยโพด เอารถไถมาไถ ไถแล้วก็จังกวาดไปอะวะ หมดมื้อนี่สิแล้วบ่นี่เหรอ กวาด นี่มันต้องกวาดให้เด้ เห็นบ่น่ะเสาน่ะ ลงลึกเลยนะ ให้มันส่ำกัน เห็นบ่น่ะ แผ่นเพจน่ะ โผล่จุคงจุคิงน่ะ เออ มันต้องกวาดปูนพุ่นเด้ พื้นมันไม่เสมอเนาะ รถไถมันมีแนวไถมันอยู่บ่ มันสตาร์ทติดอยู่บ่นะ ฮะ
หม้อละเทื่อนึงไปทะเลเงี้ยรถไถ
ถ้าเอารถไถมาไถเอาทั้งนั้นนะ เอารถไถไถอะไรจะกวาด เอาไม้เอาหยังกวาดเอา เออ เอาไปลองดู <laughs> ไม่งั้นไอ้ขุดสองมือก็บ่แล้วเด้ เมื่อยอยู่เด้ ปรับดินนี่พอแห้งอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งลองติดเครื่องรถไถเบิ่งก่อน เอ้ย มีบ่ เออ ไถพอให้มันดึงขี้ อันดึงดินได้นี่นะ
มุดเนาะ
ไถมุด
ผ่านกันไปบัก
มาปันเราเคยไปอันไถบืน ลองเอาวันเลยไหม เปิดอีเปิดหน้าดินอันเมียดกี่ระเบ้อ กี่อะไรให้อีกกระดอกเปิดอ่ะ เออ ว่างแล้ว เอาลองดูไหม เอาละพี่น้องเอ้ย จะติดหรือไม่ติด ตั้ม ยัง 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 หนูแล่นออกจากท่อ เออ มันก็คือสิมีแหละ ฮะ เกียร์ใดแล้ววะนี่ อ่ะ ลองเบิ่ง ว่างอยู่บ่บัดนี้ อ่ะ ว่างมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ เฮ้ย นี่บ่ ว่าง ลองเบิ่งเนาะ นี่บ่ ว่าง ว่างมันคือมาอยู่เจนี่วะ
เกียร์มันมีเยอะ แค่นั้นไปดู
ฮะ ถอยได้บ่นี่ หวาย ฟังนี่บ่ ลองเบิ่งนะ มันฟังนี่บ่ฮะ โอเค เฮ้ย มันติ๊กติ๊กอยู่ มันได้อยู่
เครื่องละ
เออ จะติดได้หรือเปล่าทุกท่าน ถ้าติดได้นี่คือเดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นละจังปรับ ลองสตาร์ทเบิ่งก่อน อ่ะ รู้แล้วล่ะ มันติด โอเคแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่นแหละ พรุ่งนี้ค่อยเอาพานไถมันมาไถเปิดหน้าดินเลย จั่งเอาไม้ เอาจอบกวาดเอา ขุดเนี่ยเมื่อยขนาดนี้ ขุดหมดนี่เนี่ยตายพอดีพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ้านน้อยก็ไคอยู่ดอกนี่ บักใหญ่มันอยู่นี่ ขุดหมดนี่ก็พู้นแล้ว 3 มื้อพู้นแล้ว เออ เอารถไถติดแล้วก็มื้ออื่นเดี๋ยวเฮาไถเลยบัดนี้ ไถเปิดหน้าดินแล้วก็กวาดไปพุ้น กวาดแล้วก็น้ำหดแล้วก็ปูไว้เมตรเทพื้นจบ กี่โมงแล้วนี่ โอ้ หรือว่าสิไถเลยบ่วะ เอาเข้าเลยเนาะ ลองเปิดหน้าดิน เพราะว่าเฮาตีแบบแล้วเฮาสิเลี้ยวรถยากเลยเนาะ เออ แม่นวะ เฮาตีแบบแล้วมันสิเลี้ยวรถยากว่ะ ไป เคลียร์สถานที่ เอาไม้ออกเบิ่งดู ลืมไป พี่น้องเอ้ย เออ เหล็กนี่เฮาก็เอาไปทางอื่นก่อน เพราะว่ารถปูนมาก็สิเข้ามาทางนี้ เหล็กเฮาต้องเอาไว้ใส่เนาะบัดนี้ นี่เอาไว้หลังนี่ก่อนก็ได้ ขนมาไว้นี่ก่อนก็ได้ นี่ มันย่อไว้ข้างหลังนี่ ไป ขนเหล็กหนีก่อนเนาะ อันดับแรก <sighs> ถุงมือไปใส่เนาะ อันนี้เอาไว้เทิงซะ นี่ ไม้ฟ้านี่ เปราะบาง เทิงหลังคาซะ อยู่บนนี้ปลอดภัยไม่มีใครเหยียบ เข้าตูดไปอีกลูก ถือเป็นการทับหลังคาภายในตัวไปเลย เคลียร์สถานที่ แล้วดูโล่งขึ้นมาแน่จักหน่อยบัดนี้ เศษเหล็กไม่ได้พี่น้องเอ้ย เผื่อมันต้องได้ใช้ เก็บไว้ก่อน เคลียร์ไม้ เอาไม้ออกเบิ่งดู จังได๋